อันนี้ผมไม่รู้
ไผ่กับน้ำตาล
อะไรนะ
หนูไม่รู้
ไผ่กับน้ำตาล
หนูไม่รู้ อ่าอ่าอ่าเฮียอะไรอ่าอยู่นั่นอ่าทั้งวันอ่าอ่า อ่าไม่อ่าก็เอออะไรเป็นอะไร
อ้าวอ้าวแล้ววันนั้นเขาบีบให้เราพูดว่าอะไร
ไม่รู้
รู้แต่ไม่พูดหรือ
ไม่ใช่
ไม่รู้
เปล่า
ไม่แต่เมื่อกี้อะ
ต้องให้รุ่นใหญ่เปิด
อุ้ย
ไปถามหาเล็กซี่เลยโทรหาเล็กซี่
อะไรนะ เล็กซี่จัดรายการอยู่
โทรหาไอ้นั่นอยู่ก่อนเลยไอ้นั้นรู้จริงๆผมไม่รู้จริง
อ่ะแล้วเราไม่ใช่รุ่นใหญ่เหรอพี่แท็ก
ผมรุ่นเล็ก
อ่า
ผมรุ่นเล็กผมเป็นเอ่อคนใส่ใจตัวเล็กๆอะไรนะ
ถามพี่ตีถามพี่ตี ถามพี่ตี
พวกเธอน่ากลัว
ไม่แต่ว่าในรายการพี่แท็กทิ้งบอมไงหลายคนเลยบอกเมื่อไหร่เมื่อไหร่สักที
รอดูตีสามวันนี้
อ่า
เราดูตีสามวันนี้อีซอสเปิดแล้ว
ไม่ขอสามทุ่มก่อนได้มารีบ
ฮะ ไม่ได้รอดูอีซอสเปิดวันนี้
ทำไม
เรารุ่นเล็กเราใส่ใจรุ่นเล็ก
ทำทำทำไมต้องตีสาม
อีซอสบอกเมื่อกี้
อ่าคุยกันแล้ว
บอกว่าบอกว่า อีสามเปิดเปิดเปิดวันนี้
อ่า
จ้ะ
ที่เขาแท็กกันล่าสุดใช่ไหม
อะไรนะ
ที่เขาแท็กกันล่าสุดใช่ไหมจะรอเปิดวันนี้ใช่ไหม
ใช่ตีสาม
อ่า
เรารู้แล้วเราก็เปรยสักหน่อยได้ไหม
อะไรนะ
เรารู้แล้วเราก็เปรยสักหน่อยได้ไหม
เจนนี่ไง เปิดเลยเจนนี่ I love you
ไม่เราจะอึ้งไหมประชาชนจะอึ้งไหมพอพอเปิดออกมา
เออมันเป็นคู่ที่ว้าว
คิดว่าคิดว่า
เดี๋ยวก่อนนะ ผมไม่ใช่ฮีซอ ผมเป็นแค่คนใส่ใจตัวเล็กๆที่อยากรู้เรื่องของคนอื่นเขาแค่นั้น
เอ
อ่ะ
เอง
ไม่ใช่อีซองไม่เป็นไรแต่เมื่อกี้คู่ที่บอกว่าณเดชน์ยายาพี่แท็กตอบว่าไม่ใช่
อ
ไม่ใช่
แต่ทีเนี้ยพอคู่ไผ่กับน้ำตาลอ่ะพี่ตอบว่าไม่รู้
หนูไม่หนูไม่รู้
เออ
มันต้องตอบว่าใช่หรือไม่ใช่
ก็ไม่รู้ไง
อ่า
ก็ไม่รู้แต่ว่าไม่ใช่ณเดชน์กับยายาคู่นี้เขารักกันมากแล้วเดี๋ยวเขาจะแต่งงานกันแล้วเพราะเขามีเลิกมียามกันอยู่แล้ว
อ่า
อ่า
แต่คือผมไม่รู้
อ่า
อ่าไปเลิกกอง
มา
จบแล้วพี่
เรามีใบเพิ่มไหม
ฮะ
เออ
อ่ามีใบให้หน่อยไหม
ใบเพิ่มไหมนิดนึง
มันเป็นคู่ที่นึกไม่ถึงเลยไหม
แค่แค่บอกว่าพอพอบอกมาแล้วมันจะแบบว้าวมันจะแบบ
ช็อกหรือไม่ช็อกเออเอาพูด
ว้าวไหม
เออ
ช็อกไหม
แค่ว้าวหรือไม่ว้าว
ไม่ว้าว
อ้าว
ไม่ว้าวสำหรับผม
อ่า
แต่อาจจะว้าวสำหรับคนอื่นครับ
อ่า
ไม่ถึงไม่ว้าว
ไม่ว้าวสำหรับผมเพราะว่าผมรู้มาก่อนหน้านี้แล้ว
ไม่ว้าวเพราะว่ารู้มาแล้ว พอรู้แล้วไง
ไม่ ไม่เลิกกองเลิกกองเลิกกองเลยเลิกกองเลย
ยังไม่เลิกผู้กำกับสัมภาษณ์อยู่
เลิกกอง อะไร
ไม่มียังไม่ได้เลิกกอง
ไปเลยดูหนังก่อนเลย
เออหนังสองทุ่มเออ
อำพรางสายตาใส่แว่นดำไปอำพรางสายตา
อะไรนะ ได้ไม่รู้
มันไม่ทันแล้วมันไปตั้งแต่ประโยคแรกแล้วหน้าเราอะ
มันไม่ว้าวก็คือเรา
แปลว่าเราอ่ะรู้แล้วใช่ไหมแต่ว่าให้เราอ่ะ
อ่ามาแล้ว
อย่าอย่า อย่าพูดอย่างนี้ไม่เอาเดี๋ยวเขารู้ว่าผมไม่ไม่เอาไม่
โอ้โหเขารู้กันหมดแล้วจ้า
ไม่แล้วอึ้งไหมแล้วอึ้งไหมเราตอน
อะไรนะในพฤติกรรมเปลี่ยน
ก็เราเป็นหัวหน้าห้องอะเนาะ
ครั้งแรกที่เรารู้เราอึ้งไหม
คือผมเนี่ยเคยดูอะไรที่มันอึ้งกว่านี้อยู่แล้ว
อ๋อ
ผมเลยไม่อึ้งแค่นั้นเองแต่คนอื่นผมไม่รู้
เออ
แต่ทุกคนอาจจะ
แต่ไม่คาดคิดว่ามันจะเกิดขึ้นกับคู่นี้
อาจจะเป็นเซอร์ไพรส์ แค่นั้น
อ๋อ
เอางี้
เอง
ซึ่งเขามีโลกส่วนตัว
แหละแท็กสนิทป่ะแท็กแท็กสนิทกับเขาป่ะ
เออ
ก็คือรู้เอางี้ดาราทุกคนเรารู้จักกันหมดแต่จะสนิทไม่สนิทเราไม่รู้
อ่า
อ่า
เราเคยร่วม